สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะเดี๋ยวมาทำขนมก้านบัวกรอบค่ะแป้งพิซซ่าจ้ะ อยู่สวีเดนนะคะ แป้งพิซซ่าของ ยี่ห้ออีก้าเนี่ยค่ะอีก้านี่เป็นห้างใหญ่ของสวีเดนเลยจ้ะ ใช้แป้งตัวนี้ เนื้อเขาจะหนาๆกว่าแป้งที่ทำปาท่องโก๋หน่อย ค่ะ แล้วก็จะแบบม้วนๆมาเป็นแบบ กลมเป็นแผ่นพิซซ่าเลย ก็ เราก็ตัดเป็นแบบชิ้นพอประมาณค่ะชิ้นพอประมาณด้วยว่า ทอด แล้วมันจะขึ้นมาพอดีอะจ้ะ กะชิ้นก็ประมาณนิ้ว 2 นิ้วนิ้ว2 นิ้ว หรือประมาณแบบ5 เซนนะคะ ถึงบ่ถึง ก็พอประมาณเนี่ยประมาณนี้ค่ะ กะเอาจ้ะ ไม่เป็นไรสั้นบ้างยาวบ้างเหมือน แล้วแต่ตัดบ่ซ้ำกัน ครับ ง่ายๆค่ะตัด มีดตัดบ้างกรรไกรตัดมั่งค่ะ สูตรใหม่ค่ะสูตรใหม่ ลองทำดูค่ะแม่ขวัญก็ลองเหมือนกันลองเนี่ยรอบแรกเลยเนี่ยลองทำดูแบบ ใช้มีด ชิ้นก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็ลองใช้กรรไกรตัดแล้วแต่ว่าถนัดแบบใดจ้ะ แล้วก็แบบไหนแบบมันจะเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ ก็ลองเบิ่ง กรรไกรเร็วกว่าค่ะ ก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ไอ้ตัวถาดนั้นก็ลองโรยแป้งจ้ะ แล้วก็สั้นหนึ่งแล้วก็โรยแป้งมันจะได้บ่ติดกัน แต่ถึงติดกันเวลาทอดมันก็ แยกออกจากกันอยู่ค่ะ เนี่ยก็ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปตัดไปตัดไปเนี่ยแหละจ้ะ แล้วก็ลอง เนี่ยเห็นไหม ตัดด้วยกรรไกรก็เร็วดีจ้ะ งี้ก็ง่าย ดึงขึ้นมาตัดนี่ก็ง่ายจ้ะ และแม่ขวัญก็จะลองทำแบบว่า ขนมเกลียวแหม ขนมเกลียวนะจ๊ะ นี่เขาเรียกขนมก้านบัวจ้ะ ก้านบัวกรอบ อันนี้ก็เอามาเกลียวเกลียวพันกันจ้ะ เกลียวพันกัน เกลียวเกลียวพันกันเนี่ย ลองเฮ็ดเบิง ลองทำดูหลายๆแบบจ้ะ ก็จะสุดยอด ค่อยว่านะ ค่อยว่านะ ค่ะ นมเกลียว นมเกลียว นมก้านบัว งั้นก็โรยเยอะๆก็ได้ค่ะแป้ง เดี๋ยวมันติดกัน แต่ว่าที่มันติดๆกันเป็นก้อน แม่ขวัญเอาล่องเอาลงทอดดูมันก็แยกตัวออกจากกันอยู่จ้ะ แม่นมเกลียวเรียบร้อย เริ่มลงตั้งน้ำมันค่ะ ตั้งน้ำมันให้มันร้อน แล้วก็ลดลงมาประมาณ ไฟแม่ขวัญมี3เบอร์จ้ะ 3เบอร์แม่ขวัญจะทอดอยู่ประมาณเบอร์ 1.5 ไฟประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ไฟกลางๆ แต่ว่าตอนแรกแม่ขวัญก็ใช้ไฟแรงเลย แล้วก็ลดลงเอาแม่ ทอดไปจนเหลืองกรอบจ้ะ ประมาณนี้ ก็จะทอดไปเรื่อยๆ อันนี้นมเกลียวเฮาเอาลงไปทอดค่ะแม่ มันก็จะใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะ เกลียวเราก็ยังจับไม่ค่อยสวยค่ะ แต่ว่าก็เป็นเกลียวพอได้อยู่ค่ะ โคโลเคเล่พอได้จ้ะ ทอดไปจนหมดแล้วจ้ะ ทอดไปทอดไป แม่ขวัญทอดในหม้อเพราะว่ามันจะแบบว่า ประหยัดน้ำมันมากกว่าไง คือน้ำมันเราสูงอยู่แล้ว น้ำมันมันจะดูเยอะกว่านะคะ น้ำมันมัน ระดับน้ำมันมันจะสูงกว่าเราใส่กระทะแม่นบ่ค่ะ กระทะมันจะเปลืองน้ำมันหลายกว่า เราก็บ่มีกระทะใหญ่ๆนำ ก็ทอดไปเรื่อยๆจ้ะเห็นไหม เหลืองสวยค่ะ ให้มาเหลืองกรอบจ้ะ เพราะว่าถ้าเราทอดไฟอ่อนๆมันก็จะกรอบแห้งดีจ้ะ ไฟจัก1 1.5จั่งซี้ค่ะ ได้ คือประมาณครึ่งหรือต่ำกว่าครึ่งอะค่ะ ไฟ ง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ต้องผสมแป้งเองไง ก็ปั้นทอดอย่างเดียวค่ะ มันเลิศมาก ทอดเสร็จใหม่ๆทานเลยก็ได้ค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ เพราะเขาจะมีรสชาติ อร่อยนัวอยู่แล้วไง นัว นัว สวยงาม นั่นเลยค่ะ ไฟตรงเตาแม่ขวัญน่ะมันเสียไง ไฟ ก็เลยตรงทอดก็จะมืดๆหน่อย ข้างนอกก็จะ สว่างนิดหนึ่งนะ สวยงาม นี่มาค่ะ ที่มันเกาะๆกันน่ะ ทอดๆไปอ่ะ แล้วมันก็จะแยกออกจากกันเองจ้ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แยกๆออกจากกันนิดนึง ก็ออกจากกันง่ายจ้ะ มันก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ นี่น่าจะ กระทะสุดท้ายแล้วจ้ะ เรียบร้อย อันนี้เป็นต้นหอมจ้ะ เดี๋ยวมาหั่นต้นหอม คือแม่ขวัญชอบแบบมีต้นหอมด้วยอะ เป็นต้นหอมใบเล็กจ้ะ ซื้อตามห้างกันนะคะ ก็รอให้ตัว ก้านบัวเราแห้งเย็นก่อนค่ะ เย็นก่อน เราก็มาเตรียมน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะ น้ำประมาณครึ่งแก้วจ้ะเมื่อกี้ไม่ถึงครึ่งแก้วด้วยซ้ำ อันนี้น้ำตาลแม่ขวัญก็ใส่ไป แล้วแต่มากน้อยหวาน แล้วก็เกลือจ้ะ ก็เกลือแล้วก็คนครับ ไหม พอมันเริ่มเป็นฟองใหญ่ๆ เราก็รอมันเคี่ยวลงไป เอาจะเคี่ยวไฟอ่อนจ้ะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ซะก่อน ใส่ไฟอ่อนๆจ้ะ ให้มันเคี่ยวลงไปจนแบบว่าเป็นฟอง ฟองมันเริ่มเล็กๆ แล้วก็เริ่มหนืดเนี่ยค่ะ ก็เวลาก็นานพอประมาณจ้ะ นานพอประมาณเนี่ยก็ เนี่ยมันก็จะแบบ ฟองมันก็เริ่มเป็นปุ๊ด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 เล็กๆเนี่ยค่ะ ฟองเริ่มเล็กๆละเอียด แล้วก็หนืดมาค่ะ เริ่มหนืดพอเนี่ย หนืดประมาณเนี้ย ประมาณนึงเลยเนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะเห็นบ่ ฟองมันก็เป็น ฟู่ๆขึ้นมาค่ะ คือฟองมันเริ่มแตกละเอียดไง ฟองไม่ปุดๆใหญ่ๆแล้ว ฟองเขาจะเล็กๆละเอียดแล้วนะ ก็ระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งจ้ะ เนี่ยเรียบร้อยไหมฟองเขา เนี่ยฟองเขาจะแบบ เนี่ยฟองแตกฝอยเนี่ย เราก็ใส่ต้นหอมลงไป คนเล็กน้อย คนให้เข้ากัน คนให้มันทั่วๆนะจ๊ะ คนทั่วๆแล้วเราก็ เอาตัวก้านบัวเราลงจ้ะ ตัวนี้เราจะทำคองแคงก็ได้นะจ๊ะแม่ขวัญว่าขนมเกลียวคองแคงได้หมด เดี๋ยววันหลังทำคองแคงให้ดูจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกคลุกให้มัน ทั่วๆจ้ะ ทั่วๆแล้วก็คลุกคลุกไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วๆ ตกครับร่วงไป1เม็ด คลุกคลุกไปเรื่อยๆจ้ะ จนน้ำตาลเขา เริ่มแห้ง เริ่มแห้ง เริ่มอูบจ้ะ เหี่ยครับเหี่ย เหี่ยก็คือร่วง ร่วงหล่นหรือตกนี่แหละจ้ะเหี่ย เอาภาษาอีสานวันละคำครับ เห็นไหมเริ่มแห้งแล้วจ้ะ มา เบิ่งอยู่ตะหลิวเฮาก็ได้ เริ่มเกาะน้ำตาลเกาะตะหลิวขาวโพลนแล้วจ้ะ ไหม ตาลเกาะตะหลิวครับ เรียบร้อยไหม กับสูดออกจากความร้อนไง สูด คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกเนี่ยจ้ะ เห็นไหมเรียบร้อยสวยงามมากค่ะ เนี่ยน้ำตาลเขาก็จะเริ่มแห้งๆเห็นไหมขาวๆสุดยอด อันนี้ซีมตอนเขายังอยู่ในกระทะเลยค่ะ ยังแบบ
ยังร้อนอยู่เลยค่ะ
เย็นพอชิม ยังอุ่นอยู่มันก็จะยังไม่กรอบจ้ะ
เนาะ ร้อนหายร้อนก่อน
แต่รสชาติอร่อย
ไม่ได้เปิดกล้อง
นี่ก็เลยเทใส่ถาดให้มันเย็นเร็วๆจ้ะ เห็นไหมเขาจะมีหอมติดด้วย เขาจะมีหอมติดด้วยจ้า
เรียบร้อยนะคะสุดยอด
สวยงาม ชิมต่อ
ภูมิใจภูมิใจ ให้มันเย็นกว่านี้หน่อยน่าจะกรอบ เค็มไปไหม เขาเรียกขนมก้านบัวเหรอ ก้านบัวก้านบัวก้านบัวเคลือบน้ำตาลจ้ะ นี่ขนมเกลียว ฮะ แป้งหนึ่งได้ถึง2 ถึง 3ชนิดเลย ขนมเกลียวขนมเกลียว เกลียวสวยมั่งไม่สวยมั่งจ้ะ มือใหม่มือใหม่ อร่อยนะคะ ก้านบัวเคลือบน้ำตาล ได้ นะเค็มไปนิดไหม สุดยอด ก็ แพ็คใส่กล่องค่ะ ก็แก๊กฝากผู้คนเบ้ย ฝากผู้คน ไม่รู้ ยังอุ่นๆอยู่ พอรอเย็นๆแล้วมันจะกรอบ กรอบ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  บ๊ายบาย